เกมอัดบ้างเปลี่ยนเกมอัดเปลี่ยนเกมอัดเปลี่ยนเกมอัดคลิปกันดีกว่า
I'll put a little beat into you.
มาอัดกันในเกม เรียก ว่าอะไรวะ Free Fire Free Fire เออ Free Fire Free Fire Free Fire เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นฮีโร่16ดาวได้ไงวะไม่รู้เหมือนกัน
I'll put a little beat into
ไปลงแรงอันไหนดี44หรือทั่วไปกันดีครับ เพราะผมไม่ตันนะถ้าทั่วไปก็คือดูคลิปยาว อ่ะ44ไปก่อนก็ได้ ไม่มีเพื่อนเล่น กลัวจะลงแล้วแพ้จังเลยไปดีกว่า
I'll put a
น่าจะมีการแรงอยู่แหละไม่มี13กิจกรรมใหม่ก็ เปิดกล่องได้แต่1โทเค็น สุดยอดจริงๆครับ GM ไปครับ แล้วช่วยบอกด้วยนะคลิปที่แล้วกับคลิปนี้อันไหนชัดกว่า เย็ดหัวคาบุกิวะ หัวคาบุกิวะหัวคาบุกิวะ เฮ้ยM500ดีกว่า เราเล่นไก่มากเลยเพื่อนเราเล่นไก่สดๆเลย ไหนนะดูเราเล่นไก่มาก เฮ้ยมีโกสองคนหนึ่งว่ะ เราเล่นไก่มากๆเล่นยังไงเกมนี้เล่นยังไงเล่นไม่เป็น อย่างนี้หรอ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะทำไมหน้าจอมันแหว่งๆเฮ้ยตกใจหมดเลยไปแล้วมาอยู่แล้วอยู่ทำไมเราแมนบอมาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว อยู่ทำไมตกใจหมดเลย อยู่โดลงมานะ เฮ้ยวงก็มา คิดเองคิดเองคิดเองวงไม่ได้มาเร็วขนาดนี้ เอา ทำร้ายคนในน้ำว่ะขี้โกงอ่ะทำร้ายคนในน้ำ <laughs> ทำร้ายคนในน้ำ โถ N94 ฟรี เราเล่นไม่เก่ง เราน่ะไกลกว่าบอทอีกเนี่ยเราเดินเหมือนบอทเลยเดินเหมือนบอทเลย นั่นเต้นท่าใหม่นั่น ผมไม่ได้เอาท่าใหม่มานะ มีท่าที่ดีกว่าท่าใหม่ สังงั้นอ่ะเออสังงั้นแหละ เฮ้ยเราต้องแกล้งเป็นคนเล่นไม่เป็น เดี๋ยวช่างเหอะ ไม่แกล้งหรอก มันเรื่องจริง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยมันใช้ซองยาวอ่ะเพื่อนมันใช้ซองยาวอ่ะฮัลโหล ไม่น่าขึ้นฮิโรอิเลย ขึ้นฮิโรอิแรงสูงเมื่อไหร่มันก็ เล่นยากเมื่อนั้นแหละ ยาเอ้ยติดหัวด้วยยินเก้เฮ้ยตกใจหมดเลย โอ้ ขึ้นมากะคือแบบอะไร นั่นดูตัวตึงตัวตึงตัวตึงคาบุกิตัวตึง คาบุกิตัวตึงว่ะยีดเคเพื่อนล้มสองแล้วก็ไม่ชุบนะคาบุกิน่ะเก่งจริงๆเรียบร้อยนะครับ ผลของการเพื่อนล้มและไม่ชุบ <laughs> น่าสงสารเขานะครับแทนที่จะชนะก็กลายเป็นแพ้ กูรู้สึกว่ากูมาเล่นโชว์แล้วลดแรงหรือว่ากูมาเล่นโชว์แล้วบวกแรง ไม่รู้สิ นั่นเขาเปิดมาเขาเปิดมาเขาเปิดมาแล้วก็ปิดเราไม่ได้ยิน <laughs> อ่ะเปิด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  เปิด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  รอฟังเขาด่า
ก็เปลี่ยนไปอีก
เพื่อนเขาพูดอะไรวะ
ไม่ใครจะ
เพื่อนเขาพูดอะไรวะ
มึงก็เปลี่ยนรูปกูก็บอกอยู่เออ
อะไรวะ เอี่ยงวะ เอี่ยงวะ ท้อเลยนะท้อเลยนะ เอาแล้วเพื่อนเป็นไรอะเพื่อนเป็นลมแดดเหรอ แดดก็โอ้ยเชี่ยตก เพื่อนลมแดดก็ไม่ได้แรงหนีไปลมแดดเหรอ นั่นมันดันขึ้นมาแล้วทุกคน นั่นไปหัวนะไปหัวนะ ไปหัวนะ มาดิออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิก็กลัวอยู่แล้วไม่ต้องคิดว่าไม่กลัวกลัวอยู่แล้วกลัวอยู่แล้วไม่ต้องคิดว่าเราไม่กลัว เรากลัวอยู่แล้วนายไม่ต้องคิดว่าเราไม่กลัวนาย เรากลัวนายอยู่แล้ว ไม่ยิงหรอกเด คิดว่ากูไปแล้วดิ คิดว่าเราไปแล้วดิ เอายิงไม่ทันออกวง โอ้โห ท้อมากเลยทุกคน ไม่มีคนแบกอะ เล่นไม่ออก <laughs> ไม่มีคนแบกเล่นไม่ออก ทำไม300ไม่มีคิวอะก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ท้อมากเลย ปิดไมค์เพื่อนแล้วกันนะ เพื่อนเขาไม่ได้พูดอะไรก็เลยปิด มาดิเอามาดิเอามาดิเอามาดิอุ้ยชิตกใจยิงอีกอุ้ยเกิน ยิงล้มได้ซ้ำเลยนะเพื่อน แสดงว่าไม่ล้ม เชโดเกิน ยาพันได้ครั้งละ90เลือดผมพันได้90ครั้งยาไม่ดิพูดผิด ยาเวลาผมพันได้90เลือดได้เลือด90เพราะว่าผมเอาคาเพล่ามาคาเพล่าเพื่อนเป็นไรอ่ะ ไอ้บอลไม่มีเล่นยังไงเนี่ยทีนี้อุ้ยเกิน มันนัดเดียวเลยอ่ะเกินไปเว้ยเกินไปอ่ะบางทีอ่ะ บางทีก็เกินไปนะบางทีก็เกินไปเอาเพื่อนทำอะไรอ่ะ <laughs> บางทีก็เกินไปนะเพื่อนออกวงเลยนายไม่ต้องกลัวว่าแรงจะตกเพราะเราไม่มีการแรง ไม่ต้องกลัวว่าแรงจะตกเพราะเราไม่มีการแรงเราไม่มีขี้อะไรเลย ยังไงก็ตก คาบุกิก็ตัวตึงนะครับก็ยืนหนึ่งนะครับ เอากลายเป็นตัวถ่วงตี้ไปซะงั้นอะ กลายเป็นตัวถ่วงตี้ไปซะงั้นอะเขาได้ อ๋ออันนี้ damage 343คนนี้ damage 342ไอชื่อ AW เนี่ย343นี่มีคนกดไลค์ให้เราด้วยเย็ดแค่ แสดงว่าเราเล่นเก่ง <laughs> เขากดให้ทุกคน จะบ้า โอเคน้อยใจเลย ไม่เอาไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าวางระเบิดอีกตาหนึ่งแล้วกันเอา skill ไปไม่เหมาะสมเลยบ้ากาม โอ้ย เมนบอกด้วยนะว่าคลิปวันพีซบอดี้แลนด์อะตายคลิปเมื่อวานกับคลิปวันนี้อันไหนคมกว่าภาพไหนคมกว่า เอาเพื่อนเพื่อนเอา มีอยากเก๊กอยากกอกกล้องไงนี่อยากกอกกล้องไง นั่นดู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  ดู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 เต้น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 ใหญ่เต้นใหญ่ได้ทีเอาใหญ่ได้ทีเอาใหญ่ ไม่ได้ซื้อปืนอะไม่เป็นไรหรอก มีก้าอยู่ทั้งตัวกลัวอะไรล่ะพี่ชาย มีก้าอยู่ มีก้ากับ โจเซฟ อย่างล่ะ เราเป็นฝ่ายป้องกันใช่ปะใช่ใช่ มีบุรุษต้องสงสัยเสื้อสีแดงเข้ามาในบ้านของเราเราจะทำการ ต่อย ต่อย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  จะตาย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 อุ้ยบุรุษเสื้อเหลือง ผู้ต้องสงสัย ได้ทำการละเมิด สิทธิการห้ามวางระเบิด เราจะต้องการฆ่าผู้ชายต้องสงสัยเอาจุดแดงเหรอจุด A เหรอเอาไอ้สัตว์ กูก็นึกว่าจุด B เราจะขึ้นไปฆ่าผู้ชายต้องสงสัยที่อยู่บนบ้าน L หลังนี้ ตำรวจ บุยลุยบุยพ่อง นี่เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เต้นด็อกแดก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  อ้า จะตาย จังหวะนี้เอายังไงครับเอายังไงครับจะหมัดจะมวยจะอะไรก็มาเหอะเอาแล้วระเบิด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  เก๊กด้วยความสงสั่ง นายน่ะยิงฉันไม่ได้หรอกนะนายยังไม่เห็นฉันด้วยซ้ำเลย ระเบิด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 เบิดระเบิดเบิดอ้าวแล้วสรุปเราได้คิวป่าวะอ้าวไม่ได้คิวโอ้โห กูน่าจะซ้ำก่อน โหไม่ได้คิวอะเถอะแกเราไม่ได้คิวแกเราไม่ได้คิวอะน้อยใจว่ะ แม่งไม่เล่นตาหนึ่งแม่ง <laughs> ทุกคนเราท้อมากเลยอะต่อยคนแต่ไม่ได้คิวท้อมาก นั่นเพื่อนเล่นแหละนั่นน่ะ เอาโยนระเบิดเอา ระเบิดระเบิดดีเลยอีก ผมท้อมากเลยทุกคนอ่ะผมต่อยได้2 คิวอ่ะ แล้วผมเป็นคนกู้ระเบิดอ่ะ ระเบิดได้ drop แล้วระเบิด drop แล้ว drop แล้วอะไรวะ10 นาทีแล้วอะไม่เป็นไรหรอก คิดอะไรมากเล่นให้ดู2 ตาก็พอนะ กูจะอยู่จุด B ให้เป็นคนเฝ้าฐานจุด B ไว้ เข้ามาฝั่งนี้ดิ เจอหมัดพี่ก้าแน่ เข้ามาเข้ามาเจอหมัดพี่ก้าแน่ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็ไม่ได้โกยแล้วครับนั่นไอ้คนถือระเบิดวิ่งมาแล้ว มันต้องเจาะไอ้วอลก่อนเข้า นั่นมาแล้ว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 ไอ้โดนโอ้โหโดน300แต่ทำไมไม่ล้มวะ โอ้โหโอ้โห อย่างกวนเลยอะโถ่ GM เอ้ย GM ตืดเอ้ยเพื่อนมึงวิ่งมึงตายเลยไป มันอย่างไงนายก็ชนะไม่ได้ มัน3 คนเพื่อนเอ้ยมัน4 คนเด็ดเอาวะเอาวะ นั่นน่ะในนั้นรออยู่เป็นกระพือรอคนรออย่างเยอะ มันมีทางเข้าทางเดียวเพื่อนแล้วกะดักต่อยหัว นั่นดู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 ยังไม่เห็นอีกไฮเยโตะเอ้ย <laughs> นายมองฝั่งด้านนอกหน่อย นายก็อยากเข้าใจ รอบนี้ได้เงินเรา200 บาทโหได้ตังค์น้อยจังวะ เคยเจอปืนคู่กู้โลกวะ เฮ้ยมันมีไอวอลขายด้วยเหรอปกติไม่มีไม่ใช่เหรอ เราจะเป็นคนเก็บระเบิดเองนะทุกคน เราจะเป็นคนเก็บระเบิดเองนะเพราะเราถ่ายคลิปอยู่ ข้ออ้างโคตรเหี้ยเลย ไม่เป็นไร ข้ออ้างเรามันเป็นคนมีข้ออ้าง นี่ผมเป็นคนได้ซีโฟนะทุกคน ไปวางที่ไหนดีอะ ไม่วางได้ไหม ระเบิดมันหนักอ่ะก็ต้องวางใช่ก็ต้องวางระเบิดมันหนัก ระเบิดมันหนัก เอาลืมเอาลิงมาเนี่ยลืมเอาลิงมา ระเบิดมันหนักก็ต้องวางจริงไหมใช่ไหมอุ้ยตกใจหมดเลยอีก้าอีฮายาโตะเอ้ยมาอยู่เอ้ยด้านหลังก็มี เอาอีฮายาโตะก่อน ล้ม น่าจะมาแล้วยัง โอเคงั้นก็ใช้ได้ ก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม เราต้องทำอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็ เก๊ก เอาเก๊กไม่ได้ ตื้อ แค่โนบิตะวางระเบิดแล้ว ช่วยหน่อยไม่ช่วยอ่ะทำไมอ่ะไม่ช่วยไม่ช่วยทำไมไม่ช่วยทำไม ทำไมอ่ะไม่ช่วยทำไมทำไมไม่ช่วยทำไมทำไมฮะไม่ช่วยไม่ได้เหรอ มาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่รู้ฝ่ายเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะฝ่ายตรงข้ามฝั่งเรามาแล้วนั่นงงระเบิดอยู่ไหนงงไปดิระเบิดหายเอาจ่อยว่าหาป้อมึงเหรอ ขอบคุณครับ เอาขอบคุณจังงั้นอะใช่ขอบคุณ ครับ คุณทำให้ผมเอามาจากไอวอลได้ แล้วอีกคนนึงอยู่ไหนอะ ชนะแล้วครับทุกคน ไม่ใช่โปรมันมา เอ้ย อ๋อไอ้นั่นเสียชีวิต อ๋อเพื่อนเป็นไรเพื่อนนายลมแดดเหรอ เอาซื้อของกันดิ เดี๋ยวเราจะเก็บระเบิดให้นายเอง เหมือนเห็นแก่ตัวไม่แบ่งคนอื่น ใช่เห็นแก่ตัวไม่แบ่งคนอื่น เป็นคนไม่ดี นี่ได้ซีโฟอีกแล้ว โอ๊ยเบื่อวางระเบิดอะวางทิ้งโยนทิ้งแม่ง <laughs> ไอเนี่ยอยากได้เชื่อกูดิไอเสื้อเหลืองอะอยากได้ ไอเสื้อเหลืองอยากได้เชื่อผมดิ ผู้ต้องสงสัยวางสโมกเกอร์ ท่านไม่เห็นผมหรอกเพราะผมวางสโมกเกอร์ ผู้ต้องสงสัยไม่เห็นข้าน้อยหรอกเพราะข้าน้อยวาง Smoker ข้าน้อยน่ะวาง Smoker ข้าน้อยน่ะวาง Smoker ไงล่ะว้าว ว้าวเชี่ยเล่นเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหเล่นเชี่ยอะไรเนี่ย ข้าน้อยน่ะวาง Smoker เอาเพื่อนทำอะไรวะ ข้าน้อยน่ะวาง Smoker แม่นบ่ <laughs> ท้อมากเลยวาง Smoker โยนทิ้งไป ข้าพเจ้าน่ะวาง Smoker ก็เอาไปฝึกในโหมดวางระเบิดได้นะทุกคน เอา Smoker ไปโยนทิ้งไว้ เพื่อนเราต้องใช้ Smoker ให้เป็นประโยชน์นะเราจะลมควันแล้วเราก็จะค่อยค่อยเอาเพื่อนได้ น้อยใจ เราต้องวิ่งตามเพื่อนไปนะครับแล้วเราจะวาง ice wall ปิดแล้วก็วาง Smoker สนุกมึงแหละไอ้สัตว์เออใช่สนุกสนุก แล้วผมก็จะยิงปืนขึ้นฟ้าเดี๋ยวคุณนะคุณนะ คุณอะไรเหรอ เพื่อนเยอะเพื่อนวางระเบิดวางระเบิดเพื่อนวางระเบิดวางระเบิดเออวาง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  ดีมากเออดีมาก ถ้านายวางระเบิดในตี้เราอ่ะ นายต้องเป็นคนเสียใจ เราจะขังตัวเองไว้กับระเบิดแบบนี้ แล้วเราก็จะรมควัน กลายเป็นหมูย่างรมควัน นี่รมควัน รมควันไว้ มันน่าจะงงอ่ะว่ามึงเข้ามาทำอะไรลมควันลมควัน กระต่ายกระเต่าเอ้ยเชี่ยนั่นนินจากระต่ายกระเต่าด็อกแดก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  เฮ้ยมึงอย่าเจาะไอวอดี อุตส่าห์ซื้อไอวอมันแพงมึงนี่เจาะไอวอทำไม เจาะไอวอหาป้าหรือไงนั่นมันมาแล้วมันมามันมามันมาแล้ว นั่นมันมาแล้ว นั่นเห็นไหม โอ้โห นี่ถ้ามันเอา7 วิมาไม่น่าทัน เออ ศัตรูกูระเบิดแล้วแมนบอ ห้วย เสียลมหมด โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย ผมปิดไว้แล้วคือมันไม่สามารถเข้าได้ไงคือมันเข้ามาผมก็ดักยิงแล้วไง แต่เพื่อนก็เสือกไปสนไปเปิดไง มึงเป็นไร ฮะกูถามเป็นไร โอ้อารมณ์ขึ้นเลย ใจเย็นใจเย็น <laughs> ดูเขาเล่นผมท้อมาก คือจะบอกว่าเป็นคนขี้สงสัยมึงก็ขี้สงสัยเกิน โอ๊ยกูท้อกับเพื่อนไปหมดวางระเบิดกดออกแม่ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า หยอกเล่นหยอกเล่น เฮ้ยทำไมเพื่อนยืนนิ่งอะทำไมคนนั้นยืนนิ่งอะ น่าจะหลุด น่าจะหลุดนะโอเว่นไอ้นั่นรู้ เข้าดอกสี่ ดอกสี่ เคลื่อน หมด จะกูดีไหมนะจะกูดีไหมนะซ้ำระเบิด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  มันไม่ต้องมายุ่งไอ้เหี้ย ซ้ำระเบิดซ้ำระเบิด เออซ้ำระเบิดให้มันเสร็จแล้วก็กู้เฮ้ยไม่ต้องยุ่งดิ เฮ้ยเดี๋ยวลมควันก่อนด้วยลมควันก่อน ลมควันก่อนลมควันก่อนลมควันก่อน <laughs> กระสุนหมดอ่ะขอบอก นี่เก๊กเก๊ก เอาล่ะก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปเล่น Free Fire เชี่ยทำไมต้องมาจบตรงนี้ด้วยคลิปเกม Free Fire เกมแรกเอ้ยไม่ใช่เกมแรกดิเกมแรกของรอบเดือนมั้ง ที่อัด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ MVP นะครับทุกคน แค่นั้นแหละ มาละ